อุ้ย อุ้ย โดนบล็อกศรีสะเกษ เอ้ยบล็อกศรีสะเกษ เอ้ยโอ้โหเหนียวศรีสะเกษเหนียว ให้ไร ข้ามไปก่อน สกลนคร เอ้ยโอ้ เหลืออีกสองลูกครับผม เฮ้ย เฮ้ย สกลนคร หยอด เซต ศรีเกตตบโอ้ จุดพลุไปหลังเลยฮะ อ่าเหลืออีกสองลูกจะเกมไหม <coughs> อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสามครับ รับได้ศรีเกตตั้ง หล่นไม่หล่น สกลนคร อ่าขอเวลานอกครับผม ศรีเกตขอเวลานอก
ทีมจังหวัดศรีสะเกษขอเวลานอกครั้งที่สอง
สกลนครเสิร์ฟครับผมจะปิดได้ไหม รับ เซตหัวเสาหัวเสาไม่ได้ หัวเสาข้ามไปก่อน บล็อก เซตตั้งศรีสะเกษว่าไง ศรีสะเกษ อ่า ลูกเดียวผมลูกเดียวปิดแมตช์ ขอเวลานอกครับผม
ทีมจังหวัดสกลนครขอเวลานอกครั้งที่สอง
สวัสดีครับผม บรรยากาศ วอลเลย์บอลชายครับผม สตรีเหล็กครับ อันนี้ อี สวยงามผม เบอร์เจ็ดครับผม สกลนครครับผมสกลนคร สกลนครสีส้มครับผม เฮ้ย ฮึบโอ้ยกระชอก ข้ามไปก่อนนะผมโอ้ย เอ้ยรับได้ ลองได้ตบหัวเสา อัดเกมออกครับผม ไปแล้วผม โอ้ยหยอดครับผมหยอด หยอดข้าวต้มครับผม สีเกตครับผมสีเกตเจอสกลนครสีเกต วอลเลย์บอลชายครับผม ศรีสะเกษ โอ้เสิร์ฟไม่ได้ครับสกลนคร วอลเลย์บอลชายครับผม สีสันวอลเลย์บอลครับผม ศรีสะเกษครับฝั่งนี้ศรีสะเกษฮะศรีเกต ศรีสะเกษเจอสกลนคร เอ้ย ตบเอ้ย สกลนครได้ครับผมสกลนครฝังเลยฮะลูกนี้ สกลนครเสิร์ฟครับผมสกลนครศรีสะเกษครับ อึบ เอ้ย ศรีเกตศรีเกต ตบโอ้ไม่ผ่านครับ ศรีสะเกษมีผู้บาดเจ็บครับผมศรีสะเกษ บาดเจ็บเนาะ ปฐมพยาบาลอยู่ สีเจ็ดเบอร์สองเจ็บ สกลนครเสิร์ฟครับผมสกลนครเสิร์ฟเสิร์ฟมาแล้ว อีบโลรับ เซตหัวเสาเอาไว้ทำไม ตบไม่ลงผมเอาไหมหลังเส้นโอ้โห เอาไว้ทำไม ดู หัวเสาเอาไว้ทำไม มันก็สนุกครับผม เอาข้ามไปก่อน อึบหัวเสาเออหยอดข้าวต้มลองได้ข้ามไปก่อนครับผม เกมนี้ยาวๆผม หัวเสาหัวหลังเส้นโอ้โหเอา เอาผมเอาออกสกลนครได้ครับผม บรรยากาศครับผม สกลนคร พักเบรกครับพักเบรก
จังหวัดศรีสะเกษขอเวลานอกห้องพัก
สกลนครครับผมสกลนครศรีสะเกษ บรรยากาศครับผม อ่าบรรยากาศสุรินทร์เกมครับผมวันนี้มาเจอคู่ ศรีสะเกษเจอสกลนครครับผม อ่าขอเวลานอกครับ สีสันผู้ชมมีเยอะครับผมผู้ชมนะฮะสุรินทร์เกม อ่ะชมมาต่อครับผม สกลเสิร์ฟครับสกล
ทีมจังหวัดศรีสะเกษขอเปลี่ยนตัวหมายเลขห้าออกหมายเลขสองเข้า
นะครับ ฮึบ ออกครับผมเอา อ่าศรีสะเกษเสิร์ฟครับผมศรีสะเกษเสิร์ฟ เบอร์สองเสิร์ฟครับผมแรงไหม power ไหม มาลุ้นด้วยกันครับผม ฮึบ โอ้ยมด ยังไงสกลนครหัวเสาโดนบล็อกครับผมโดนบล็อก รับได้สกลมา ข้ามไปก่อน เซตตั้ง ฮึบโอ้โห ทะลุครับผม ทะลุพื้นแล้วครับ แรงมากสุดรอ เบอร์แปดครับเบอร์แปด เบอร์แปดตบทะลุเลยครับ เบอร์สองเสิร์ฟครับศรีสะเกษ ศรีสะเกษเสิร์ฟต่อครับผม ศรีสะเกษเสิร์ฟไปแล้ว อึ๊บสกลนครรับ หัวเสาเอา ลูกนี้ออกครับผมเอา สกลนครตบออก เหม็นฉี่ครับผม หลังจากงานช้างมาก็จะเหม็นฉี่โชย อ้าว สกลนครเสิร์ฟครับเบอร์สองเสิร์ฟไปแล้ว โอ้โห ศรีสะเกษมาแรงครับผม ศรีสะเกษนำอยู่ เก้าเก้าผม ศรีสะเกษชนะไปสองหนึ่งเลยครับผมอันนี้เซต เซตที่สี่ครับ บรรยากาศในสนามผมไปแล้วโอ้โห ตบโอ้โหโดนบล็อก โดนบล็อกเบอร์สองครับผมเบอร์สองบล็อกอีกแล้ว เมื่อกี้ตบวันนี้บล็อก สีสันสีสัน <laughs> เลิศครับผมเลิศ ไปแล้วครับผมเปิดสองเสิร์ฟไปอีกแล้ว โอ้โห เบอร์บล็อก บล็อกเบอร์สองผมเบอร์เก้าดิเบอร์แปดเบอร์แปดครับเบอร์แปดเบอร์เจ็ดแปดบล็อกสวยมากตบสวยบล็อกสวยฮะ สีสันฝั่งนี้ผมสีสัน <laughs> คันหูคันหู เลิศครับผมเลิศ ไปละเอ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้แก้ไปก่อนครับผม เอายังไงบล็อกไหมโอ้โห ไม่มีใครซ้อน บล็อกไหมข้ามไปก่อน เอ้ย โอ้ ฟาว เฮ้ย อ้าวเซตหัวเสาเอาไว้ทำไม เอ้ย สกลนครรับได้ตั้งหัวเสาบล็อก เบอร์บล็อกเบอร์แปดอีกแล้วเบอร์แปดบล็อกได้ผม ซื้อบล็อกอะไรครับผม อ้าวไม่ได้ฮะฟาวเหรอ สกลนครได้ผมฟาว ฮึบเอาโอ้โห เปิดแรงครับผมแรง ศรีสะเกษครับผมศรีสะเกษ ศรีสะเกษเป็นไงศรีสะเกษอี อี ยก ตบโอ้โห รับได้ ดิบโลตั้งชงโอ้โห ผิดพลาดดิบโลพลาดเลยฮะ <laughs> โอ้โห พลาดเองฮะศรีสะเกษพลาดเอง แจกแต้ม สกลนครเสิร์ฟครับผมสกลนครเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วดิบโลรับ สด เอ้ย โดนบล็อกเบอร์สองสกลนครครับผมสกลนคร บล็อกได้ อ่าสนุกครับผมสกลนครเสิร์ฟครับสีสันวอลเลย์บอลชายครับผมไอ้ ยก ตั้งหัวเสาไม่ไปไม่ผ่าน หัวเสา เซตตั้งตบ หล่นไหมหล่นโอ้ยทะลุจอผม ลูกตบทะลุจอ <laughs> อ่าสีสันสีสันนะสีสันวอลเลย์บอลชายครับ เออไปแล้วโอ้โห เอ้ย เซต หัวเสาเอาไว้ทำไม หัวเสาเอาไว้ตบ เอ้ย เฮ้ยหัวเสาไว้ทำไม โอ้โอ้โห ออกครับผมออก ขอเวลานอกครับ
เรียนจังหวัดสกลนครไทยและ
สกลนครเอ้ยศรีสะเกษตามนำเดี๋ยวศรีสะเกษสิบห้าสิบสามครับ บรรยากาศตะคริวกินแล้วครับผมตะคริวกินแล้ว ตะคริวกินแล้วครับผม